ตอนนี้นะคะในโลกแห่งการแข่งขันค่ะ ทุกคนก็ล้วนอยากจะเป็นคนที่ productive นะคะ พร้อมๆไปกับการมีความสุขการรู้สึกดี บางคนก็ทำได้บ้างทำไม่ได้บ้าง บางคนก็ทำได้ทั้งสองอย่างค่ะ แต่ไม่สามารถยืนระยะได้ยาวรักษาความสุขและก็ productive ไปได้นานๆนะนะคะ คุณหมออาลีแอบดอลค่ะ คุณหมอผู้ผันตัวมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ แล้วก็มีผู้ติดตามมากกว่า ห้า ล้านคนบน YouTube เนี่ย แล้วก็ยังเป็นผู้ที่เขียนหนังสือเล่มนี้ค่ะ ทำงานได้ผลเริ่มต้นที่รู้สึกดีนะคะ คุณหมอได้ออกมายืนยันเลยค่ะว่า ไม่ว่าจะจากงานวิจัยและการวิเคราะห์บุคคลที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะคะ คุณหมอพบว่าความสำเร็จไม่ได้ทำให้เรารู้สึกดี แต่ความรู้สึกดีต่างหากที่ทำให้เราสำเร็จค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณหมอก็เลยนำเสนอแนวคิดสำคัญ สาม เรื่องค่ะ เพื่อให้เราเนี่ยใช้ความรู้สึกดีได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ แนวคิด สาม อย่างที่ว่านี้ก็คือข้อแรกค่ะ การเพิ่มพลังความรู้สึกดีที่เป็นรากฐานสำคัญของอารมณ์เชิงบวกนะคะ เราต้องเอาความรู้สึกนี้แหละค่ะเข้าไปในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น การทำงานด้วยความสนุกเพื่อลดความกดดัน การเพิ่มทักษะของตัวเอง การสร้างความสัมพันธ์กับผู้คน การเล่นสนุก การออกเดินทางท่องเที่ยวตามเทศกาลนะคะ ข้อที่สอง การปลดล็อกอุปสรรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความกลัว ความไม่แน่นอน ความเฉื่อยชา ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ มันเป็นตัวขัดขวางให้เราเนี่ยเกิดความรู้สึกที่ไม่ดี แล้วก็สร้างนิสัยผัดวันประกันพรุ่งค่ะ ซึ่งเราสามารถแก้ได้นะคะ ด้วยการกำหนดเป้าหมายระยะสั้นที่เน้นการผลิต สามารถควบคุมได้ แล้วก็เพิ่มพลังของความรู้สึกดีด้วยค่ะ ข้อที่สามค่ะ การประคับประคองให้ความรู้สึกดีเนี่ยยังคงอยู่กับเราไปได้ยาวนานนะคะ ไม่ให้เกิดภาวะหมดไฟจากการโหมงานจากการพร่องพลังงาน เพื่อช่วยให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ลงตัวแล้วก็สอดคล้องในทุกอย่างค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีไปได้ยาวๆค่ะ วิธีการนะคะที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้มันอยู่กับเราได้นานๆ ก็คือการพักยาวๆค่ะ การทำงานให้น้อยลง หรือการไม่ทำอะไรเลยในระหว่างวันค่ะ นี่ก็คือ สาม ข้อหลักๆนะคะ นอกจากนี้ค่ะในแต่ละบทเนี่ยจะมีบทสรุปเคล็ดลับให้เราหยิบไปใช้ได้เลยทันทีค่ะ บางเคล็ดลับหรือบางปรัชญาเนี่ยนะคะ ก็จะเกี่ยวกับการมีประสิทธิผลค่ะ ซึ่งเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในแบบของเราจริงๆค่ะ เล่มนี้นะคะ คุณหมออาลีต้องการย้ำค่ะว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกดี ความรู้สึกดีเนี่ยจะสร้างผลลัพธ์ที่มันจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งอย่างในชีวิตเราได้เลยค่ะ